ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นะครับในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าถ้าเรามีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้อื่นซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไว้ในครอบครองตั้งแต่2คนขึ้นไปเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับในกฎหมายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขาห้ามมิให้ผู้ใดจ่ายแจกหรือให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อจูงใจมิให้ไปออกเสียงลงคะแนนหรือกระทำการใดๆเพื่อมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปออกเสียงลงคะแนนวรรคต่อมานะครับผู้ใดมีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้อื่นตั้งแต่2คนขึ้นไปไว้ในครอบครองโดยไม่มีเหตุอันสมควรในระหว่างวันประกาศให้มีการเลือกตั้งถึงวันถัดจากวันเลือกตั้ง ให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำการตามวรรคหนึ่งนะครับในวรรคหนึ่งก็คือห้ามไม่ให้ผู้ใดจ่ายแจกหรือให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อจูงใจไม่ให้ไปออกเสียงลงคะแนนหรือกระทำการใดๆเพื่อมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปออกเสียงลงคะแนนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของช่วงระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยถ้ามีการรวบรวมบัตรประจำตัวประชาชนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับก็อาจจะเข้าข่ายมีความผิดในข้อนี้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ